สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม EP นี้ครับตื่นเต้นมากๆครับเป็นของสะสมอีกหนึ่งชิ้นที่ผมอยากได้มานานมากๆครับ แต่วันนี้ไม่ได้มีชิ้นเดียวครับตามหน้าปกเลยนะมีให้ดูถึง 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ ของใหม่เข้า ten cave นะครับ จากค่ายนี้เลยชื่อว่า Noble Collection นะครับผม ใครสนใจเขามีเว็บไซต์ไปได้เลย noblecollection.com อยู่ที่อเมริกานะครับ ค่ายนี้ออกมานานแล้ว เขาจะมี DC เนี่ยเป็นหลักเลยนะ ถ้าเกิดซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็จะทำพวกมี Star Trek Harry Potter พวก Wizard Lord of the Rings อะไรแบบเนี้ยนะ ตัวแทนเนี่ยจริง ๆ แล้วบ้านเราก็มีนะ ก็คือร้าน Neverland ที่เมกาพลาซ่านั่นเอง แต่ไอของที่ผมสั่งมาเนี่ย Neverland ไม่นำเข้า ก็เลยต้องไปจัดเอง แอบเล็งมานานแล้วออกมาหลายปีแล้ว แต่หาวิธีสั่งซื้อไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่รับบัตรเครดิตไทย เขาไม่รับ PayPal และเขาก็ไม่ส่งมาไทย อีเมลไปคุยกับเขาเขาก็บอกว่าต้องหาวิธีจ่ายเงินเขาเนี่ยผ่านเว็บไซต์โดยใช้บัตรเครดิตที่อเมริกา ก็เลยรบกวนเพื่อนช่วยจ่ายให้หน่อยเดี๋ยวโอนเงินไปให้ สั่งไปบ้านเพื่อนแล้วก็ส่งมาถึงนี่ในที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปแกะดูกันเลยทีละชิ้นว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับกับ Noble Collection DC Collectibles มาเริ่มที่กล่องแรกหน่อยกล่องเล็กๆกันก่อนนะครับ นี่เลยเว็บไซต์ครับ noblecollection.com นะครับผมอ่ะชิ้นนี้นะครับผมตอนแรกก็ว่าจะจัดดีไม่จัดดีนะ แต่ก็แอบเล็งมานานแล้วมันเป็นหนึ่ง prop ที่สวยมากๆ แต่ถามว่าหนังมันก็นะ จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Green Lantern นั่นเอง <laughs> เพราะว่า Green Lantern ของเรา Hal Jordan กลายไปเป็น Deadpool เรียบร้อยแล้ว <laughs> Ryan Reynolds นะครับเขาก็จะแซวกันตลอดเล่นกันตลอดเรื่องนี้นะ Green Lantern กับ Deadpool DC แล้วก็ Marvel นะครับ อันนี้ก็คือเจ้าตะเกียงวิเศษนี่มาดูรูปมาตั้งนานเพิ่งเคยได้เห็นของจริงนี่แหละ น้ำหนักใช้ได้อยู่ อารมณ์น่าจะเป็นเรซิน ได้กลิ่นแล้ว ใช่เลย ข้าก็ได้มาแล้วกับ Green Lantern น้ำหนักใช้ได้เลยนะ อย่างที่บอกว่ามันคือเรซินทั้งชิ้นเลย ตรงที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ทำลายมาตรงนี้นะ เป็นสีเขียวๆแน่นอน Green Lantern นะใสๆอารมณ์เหมือนเรืองแสง ด้านข้างก็มีนะ เหมือนร้าวแล้ว จะมีการแตกแล้วของโบราณหายาก โอ้ แล้วก็ที่จับตรงนี้ เป็นเหมือนลายแกะสลักมาทองทองนะครับ มันมีไฟนะ นี่ไงมันมีสวิตช์อยู่เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เอาออกยังไงจ๊ะ เจอแล้วครับ โอ้โห กว่าจะหาที่ใส่ถ่านได้นะครับ มันจะมีรูนี้อยู่ข้างๆ แล้วก็มีโฟมปิดเอาไว้ ต้องแงะโฟมออกมา แล้วก็ขันสกรูนะ แล้วก็ไอตัวสวิตช์เนี่ย มันก็คือไอรางถ่านใช้ถ่าน 3A 3 ก้อนอยู่ข้างใต้เนี่ยแล้วก็กดสวิตช์มันเป็นเหมือนไฟฉาย LED อยู่ข้างใน แต่เมื่อกี้ลองเปลี่ยนถ่านไปแล้ว ไฟไม่ติดอยู่ดี เนี่ยแหละปัญหานะครับ เวลาสั่งของจากเมืองนอกมาเคลมยากด้วยนะ แต่มันเป็นแค่ตรงไฟฉายอ่ะ ก็เดี๋ยวหาวิธีเอานะ ก็นึกภาพออกแล้วตอนนี้สีเขียวมันจะเรืองแสงไฟออกมานะครับผมสำหรับ Green Lantern หนังก็ออกมานะตั้งแต่ปี 2011 นะครับผมนี่ก็10 กว่าปีแล้ว ไอของเล่นเนี่ยรู้สึกจะ9ปี 10 ปีแล้วเหมือนกันนะครับ Noble ที่ผลิตออกมาเนี่ยนะ แล้วตอนนั้นก็เคยได้อันนี้มานานแล้วนะ มี Lantern แล้วก็ต้องมีแหวนด้วยนะครับ นี่เลย Green Lantern อ่ะให้ดูกันใกล้ๆนะครับ แหวนก็เป็นเหล็ก แล้วตอนนี้ก็เป็นเขียวๆ อารมณ์เป็นเรซินเหมือนตัว Lantern เลยนะ แล้วก็มีลายอันนี้นะครับนะถ้าเกิดในหนังเราเอาแหวนเข้าไปจี้กับ Lantern มันจะมีไฟขึ้น เหมือนมันจะมีค่ายหนึ่งเคยผลิตออกมานะ เป็น Lantern แล้วมาพร้อมกับแหวนเลย เหมือนค่ายชื่อว่า DC Direct อะไรประมาณนี้แต่หาไม่เจอแล้ว ก็ได้อันนี้มาก็โอเคแหละนะ หาวิธีไปทำอย่างนี้ได้ไหมแม่เหล็กดูดให้ไฟมันขึ้นนะ แล้วก็แปลงร่าง หรือจริงๆแล้วมันอาจจะไม่เสีย ข้าแค่ไม่ใช่ The Chosen One แค่นั้นเอง เจ้าเป็น Green Lantern ไม่ได้ เอาล่ะคราวนี้ก็มาถึงชิ้นที่รอคอยกันครับ ชิ้นที่ผมบอกว่าผมอยากได้มานานมากๆนะกับ Batman Cowl หน้ากาก Batman เวอร์ชัน Batbell The Dark Knight นั่นเองครับ ถ้าเห็นข้างหลังนี้เนี่ย เริ่มเก็บมาก็มีนะ ล่าสุด Bat Keaton 1989 มีBatman Justice League มี BVS นะ อันเนี้ยเป็นอันที่อยากได้มากแล้วก็search หามานาน แล้วก็เห็นไอ้ค่าย Noble เนี่ยเป็นค่ายเดียวที่ทำออกมาแล้วเป๊ะสวยมากนะ แล้วก็รอหวังว่าค่ายอื่นจะทำก็ไม่ทำสักที เอาละฮู้โอ้ แค่เห็นแค่นี้ก็ฟินแล้ว อือหือขาตั้งครับ มีน้ำหนักเลย อันนี้มันเป็น1ต่อ1เป็น life size แต่คิดว่าน่าจะใส่ไม่ได้ มันไม่ได้อารมณ์เป็น cosplay เหมือนของ Pure Art 1989 อ่ะ ด้วยที่หัวผมใหญ่ด้วยมันก็เลยอาจจะลำบากอะนะ หัวเล็กๆก็นะ มันไม่เหมือนหน้ากากไอรอนแมนอะไรพวกนี้ไอ้ cowl นี่มันต้องแบบแน่นมากๆ นี่ฐานมาสวยเลย สี่เหลี่ยมฟรึฟมีโลโก้ BATARANG ของ The Dark Knight สีทอง นี่เลย แล้วข้างล่างก็มีโลโก้ The Dark Knight นะครับ stand มาแล้วอ่ะ เอา cowl ออกมาคราวนี้ oops อ่ะ นี่เลย มันใส่ไม่ได้แน่นอนอันนี้เห็นแล้วจับมามันเป็นแป้นอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ว้าวอ่ะ นี่ มันเป็นแป้นเอาไว้เสียบอย่างนี้ กลิ่นเป็นแบบ เรซินนะมาเดี๋ยวขอไปเช็ดทำความสะอาดโฟมก่อน อารมณ์เป็นเหมือนแบบงานปั้นอ่ะ เอาไว้ตั้งโชว์อ่ะ หล่อทรง The Dark Knight สวยๆครับ นะแล้วก็เป็น license ด้วย สวยงาม นะมันก็จะแข็งเลยนะเพราะดูที่มันเป็นเรซินมันไม่ได้เป็นแบบชุดหนังนะครับ พวกนี้ก็จะแบบเป๊ะอย่างนี้หมดเลย นะไม่จำเป็นต้องใส่เล่นแหละวางโชว์อย่างนี้คือหล่อมาก และแน่นอนครับผมจัด cowl หน้ากากมาแล้วก็ต้องจัด BATARANG ของ The Dark Knight มาด้วยจาก Noble Collection เหมือนกันนี่เลย เดี๋ยวมาแกะดูครับ จะมาวางคู่กันนี่แหละเป็นเซตเลย แฟบนี่เลยครับ BATARANG The Dark Knight นะครับ มากับเคส เป็นกล่องแบบนี้เป็นเหมือนกรอบรูปเฟรมอ่ะให้เราแขวนโชว์ได้เลยฟึบแล้วก็มีตัว ถาดพลาสติก protection อยู่แค่นั้นนี่ อ่ะเราต้องโชว์มันอย่างนี้มันถึงจะสวยนี่ไง ในระหว่างคู่กับ cowl แบบนี้ นะโอ้โห คราวนี้คำถามก็คือ BATARANG เอาออกมาเล่นได้ไหม นี่เลยครับเปิดฝาออกมา BATARANG เอาออกมาได้ครับเป็นแม่เหล็กอยู่ข้างหลังแล้วก็ตัว BATARANG อันนี้เป็น เหล็กนะครับปัดเงามามีบานพับ พับเก็บได้แบบนี้ ไม่คมนะตรงนี้ ไม่ได้มีการลับคมเปิดคมนะครับเป็น prop replica เฉยๆแต่สวยงามมากนี่เลย The Dark Knight เอาละครับผมนะคลิปนี้ EP นี้ก็ง่ายๆนะของสวยๆงามๆไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะนะครับเอาเข้า Collection DC นะราคาลืมบอกไป Batman Cowl The Dark Knight อันนี้อยู่ที่400 เหรียญ BATARANG อยู่70 เหรียญ Green Lantern อยู่150 เหรียญแต่ที่โหดก็คือแหวนอันนี้ได้มานานแล้วอันนี้ก็150 เหรียญเหมือนกันนะครับไม่รู้มันแพงอะไรเหมือนกันในแหวนนี้นะยังไม่รวมภาษียังไม่รวมค่าชิปปิ้งนะครับผมนะก็ใครที่เป็นแฟน DC อยากได้มาเก็บก็ลองไปดูบนเว็บไซต์นะ Noble Collection นะครับ .com คราวนี้นี่แหละข้างหลัง DC ที่เริ่มจะไม่พออีกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวรอจัดอัปเดตแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรวมไปดูอีกทีมันยังมีของยังมาไม่ครบอีก DC เนี่ยยังรออีก2ชิ้นใหญ่ๆเลยก็คือ The Flash Cowl นั่นเองนะครับก็รอชมกันได้เลยแฟนๆ DC แล้วเจอกันครบทุกคนไปละ Peace.